หุ่นหุ่น
กำลังดีครับ
หุ่น แล่นขึ้นฮูซี หุ่นหน้าเบิ่งไอ้ซักกันเพชรหุ่น เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้คือเราบ่ หุ่นน่ะ
โอ้
สุดยอดเลยเอาเด้อ เอาหอดคันสุดยอดเลยเด้อ
เจ้าบอกไปเก่งอย่างไร
แล่นขึ้นทู่ได้ไอ้เพิ่น เฮ็ดบ่ได้ดอกน้องหั่น สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อว่ามื้อนี้บ่สวนยืนอยู่ ที่ว่าฮูซีเนาะลูกแขงหลวงหบางว่าสิพาพี่น้องขึ้นไปตอนนี้กำลังมาฮอดอยู่ที่ตีนฮูซีนี่แล้ว เด้ สบายดีหลวงหบางนี่ จะขึ้นไปหาดฮูซีเนาะ ไปนำกันเลยเนาะพี่น้องซึ่งว่ามื้อนี้จะมี มาขึ้นนำกันจะมีอยู่หลายคนอยู่ บ่ว่าจะเป็น ว่า Bounyoo Channel แล้วก็ ไอ้กิ่งแดจะมีไอ้ซักแดนางเบาล้อแดเนาะมามื้อนี้ ไปเบิ่งกันเลย สิพาพี่น้องไปเลาะ ย่างขึ้นฮูซีอีกครั้งหนึ่ง ในรอบ
เอาดินะ
หลายปีที่บ่ได้มา
โอ้ยแทนรูปนั่นแก เห็นตัวจริงเลยนะวันนี้ พี่ยืมทองเนี่ย แต่ครับตัวยงเลย กลับมา ตัวเนี้ย จากหนึ่ง
เด้ FC มา
มาถ่าย
ให้หูปนำไอ
ผลลูกบางลาเด้อบ่ฮู้ซ้ำว่าแม่นอันนั้นได้ที่หนึ่งที่สองเลย
เออ <laughs> น้องส่งลงอ่ะนะน้องเพชรดิ
เดี๋ยวเฮ็ดแล้ว
เออ
FC ของ
แต่มื้อเช้าก็เบิ่งอยู่แต่ว่า
บาวบุญยู
บ่ได้เบิ่งจำเนี่ย
เออแมน
เออ
เอาขอบใจสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ได้เบิ่งจำคลิป
สบายดีพี่น้องทาง YouTube
YouTube
เจ้า บายดีทุกคน
พอดีมาขึ้นพูซี่มื้อนี้นะ
สบายดีเช่นกันเด้อ
มาคอยขึ้นไปทำการเอาพี่น้อง
ใช่ เอาฟองไทย คนที่มาเบิ่งว่าแต่มื้อวานนี้บ่ได้เบื่อ
ยัง
เอออันนั้น จะติดตาม
เมื่อวานนี้ก็มาคืนเทื่อนึงแล้วแต่ว่ามื้อนี้ สิมาคืนอีกตืมเพราะว่าเมื่อวานนี้ไอ้บุญอยู่เพิ่นบ่ได้มาคืน ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงเลยเนาะ
อันนี้แหละอาจารย์พี่ อันนี้แหละ คอนเทนต์ที่บอก
慢点，慢点，慢点，不要急，不要倒了。
เนาะไอ้น้อยเมื่อยบ่ พี่หูน้อยๆก็ยังขึ้นหูสีแบบเก่งๆ
แม่นกขึ้นไปเองลงมาเองเนี่ยบ่ให้
แม่น ไอ้น้อยก็ยังบักเก่งๆขึ้นไปได้บ่เมื่อยเสย เมื่อยอยู่บ่ผู้สาว
我听不懂，不好意思。
เออ
เลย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  เลย เลย
เขาว่าเป็นคนจีนเนาะ คนจีนเพิ่นก็มาคืนมาลิ้นมาเที่ยวพี่น้อง นี่จะมีหลายคนได้คืนมาหั่น
รู้สึกเย็นแล้วนะพี่น้องเย็นแต่ขึ้นไปนี้ไม่แน่ใจว่าจะร้อนหรือเปล่า พร้อมแล้วนะพี่น้องเนาะช่วยแชร์บอกคุณต้องอยู่เนี่ย ช่วยแชร์ที่เนาะจะได้เป็น หายใจครับนะช่วย มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปให้ชมกันเบิ่ง สุขมาบาง เนาะ
300ไป
นี่หอเทิงนี่แล้ว
พี่น้องทั้งหมดมี328คันคันไหน328
สะบะ โอ้ยเมื่อย
ไปเฮา
ว่าคันใดตัวที่เฮาขึ้นมาหั่น จะมีอยู่328คันเนาะ เลยอันนี้บนสื่อปี ขึ้นส้มหูสี ห้องน้ำไปทางนี้เพิ่นว่า อันนี้เป็นต้น โฮต้นนี้ค่ะว่านี่ ให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้อง วัฒนธรรมของหลวงพระบาง
ผู้ละ5,000 กีบพี่น้อง ขอบใจทุกคนที่เข้ามาแล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆพี่น้อง บุญยงรู้สึกฮอปแล้วตอนนี้
คนละ5,000 กีบ ซื้อปีละเด้อพี่น้อง
ไลฟ์สดเลยวะ
<laughs> ไลฟ์สดเลย ตอนนี้มีคนเบิ่งอยู่300คน ไป
เด้ต้องเติมพลังด้วย
กู ไปพี่น้อง ได้จากขันแล้วไอ้138อยู่นี่บ่โอ้สินับต่อกันเลยสินะเด้อ
138
นับหนึ่งนี้เนาะโอ้เพิ่นเขียนอยู่นี่ดิ เนาะแม่นบ่เอ้า138เราเป็นยัง190เออยังอีก190เนาะ138บวก190เอาก็ได้พี่น้อง328ขั้นเนาะขึ้นพูซี่นะ ไม่พอดว่าดีใจที่ได้เห็นพูซี่จ้ะอยู่เมืองซ้อน ติดตามอยู่เด้อ
สวัสดีผู้สาวเมื่อยอยู่บ่ ขึ้นคันไดแต่เฮิงมาหอดอัน แต่ตินหูสีมาหอดเทิงหูสีจะมีอยู่138คันพี่น้อง เติมพลัง
เติมเข้าไป นี่หนุ่มใหม่บักหลายคน
เนาะ ทำไมอนุรักษ์ไว้
เราหลักได้แต่เราหลักบ่ได้ ว่าเรามีท่งเรามีท่ง
ไม่แหละ เอาใส่ข้างๆไหมน้ำมัน
นี่แหละ ข้างนี้
โอ้น้ำงามนะ ย่อยไปได้หันเนาะ
น้อยลง
ไม่เลย วันนี้ก็มาคืนเมื่อนี้ก็มาคืนอีกข้างหนึ่ง
น้ำของ
ของกับน้ำคาน
น้ำคัน
ของกับน้ำคาน
ไม่น้ำของเหรอ
ของน้ำของน้ำคาน
น้ำคานวะว้าบอกไป น้ำคลอง
ของมัน
น้ำคานมันเยอะพี่
เด้อนี่ เจ้าหูแล้วบอว่าหาดหูสีคือตั้ง
แต่อยู่ใน
ซื้อจากนิทานพื้นเมืองลาวซื้อว่า
ไปตามกันดีวะ
เรื่องยังแน่
ขึ้นตลอดอยู่บ่
ปีละเทื่อ ปีไกลมาเทื่อนึงละ ปีนี้มันนี่ เพิ่นบ่เคยขึ้นมาเพิ่นมาขึ้น
ปะขึ้นอีกตึมก้าวหนึ่ง
บ่หรือว่าจะแทรกเข้าไปให้ผู้ที่เขา
อีกตึมก้าวหนึ่งก็ได้แล้ว หุ่นหุ่นหุ่นบึกอายเพิ่น หุ่นหุ่น
กำลังดีครับ
พุ่น แล่นขึ้นพูสี พุ่นน่ะเบิ่งไอ้ซักกันเฮ็ดพุ่น เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้คือเราบ่ พุ่นน่ะ สุดยอดเลยเอาดู เอาหอดคันสุดยอดเลยเด้อ
เจ้าบอกค่อยเก่งอย่างไร
แล่นขึ้นทู่ได้อายเพิ่น
เอาผ้าให้มัน
เฮ็ดบ่ได้ดอกน้องหั่น
แคลอรี่
สิฮอดแล้วเด้
มาต้องได้มาสัมผัส เพราะว่าวันนี้ เรือออกเรารู้สึกว่ามีแห้งนะ
มาฮอดหลวงพระบางต้องได้มาขึ้นภูสีก่อนกลับบ้าน
เมื่อยบ่เมื่อยบ่
บ๊ายบาย
ก็ผู้เฒ่าแลนแลนแมว เฮ้ยจำปาปีละเทื่อเฮือนวะ
ยักว่าคือกัน
จะอยู่แถวไหน
ไชยบุรี
เสียบุรีโห
ไสยบุร
เดี๋ยว11 ขึ้นไปเสียบุรี
ี
11
บุญส่งงานละ
ต้องเหงื่อวะ
เสียบุรีมาโต๊ะนี้กันนะ
แม่นแหละ เมื่อยแม่นบ่เหือหย่อยเหือยังแม่นบ่ ขนาดตอนเช้าได้เงี้ยเนาะ
ว่า
คันตอนได้ออกสิซ้ำใด
อาจจะสิกูสิญาแล้วเว้ย
เป็นน้ำเฮา บ่ได้มา
แม่นบ่ได้มาดนแล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
ย่างดุนเลยฮอนไล่
หอยตีนพระบาทที่พูดผมเขาไปไหนนี่ เขาได้บ่เนาะ
มันติดพระบ้า อยากมันขึ้นมานี่นะเข้าใจว่าเขาข้างงูเลยนะ
ห้ามทิ้งขี้เหงื่อ หอยตีนพุทธพระพุทธบาท
พระบ้าเหรอพุทธโอ้ไม่มา ไม่
แน่พี่น้อง
คงยากมันวะ
ห้อยพระพุทธบาท
ห้อยพระพุทธบาทบ่แม่นห้อยตีน
อันนี้เข้าไปได้ปะ
คือเอา บอกเอาอยู่นี่มันฮอตน้ำ
ห้อยพระพุทธบาทเด้อพี่น้องบ่แม่นห้อยตีนเนาะนี่ พระเจ้าก็เขียนไว้นี่
เด้พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่ง
ต้นเหยียบกล้วย
อ่ะเยี่ยมเยี่ยม โอ้นี่เด้หอยตีน หลวงพระบาง โอ้หลวงพระบางเลยเนี่ย เอา
ให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ
อยู่ดีมีแห้งเด้อลูกเต่าลูกหลานมาเบิ่งมาเยี่ยมเฮ้ย กินนั่งตก
นี่จะให้เบิ่งเด้อนี่ห้อย
ดีใจวะ ลูกใส่ดีใจวะ ลูกใส่ดีใจวะ
ให้ได้เบิ่งเนาะดีให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เป็นหนุ่มได้
เป็นจะได้บ่ซ้อนงามบ่
งามหลาย
งามไล่พี่น้องเอ้ย
งามงาม มีแต่สิลงไปวันนี้เนาะ
ไป
ไป
ย่างไปก่อนก็ได้โอเค
นี่อยู่เบื้องข้างนี้จะเห็นหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องจะมีหาพุทธรูปหลายองค์เนาะ
ก็ใช้
เด้
cho chị đất đa nó
นี่ เพิ่นจะมีเพิ่นนั่งอยู่ในเพิ่นเด้เพิ่นเฮ็ดพุทธรูปที่งามสวยงามเลย
จำหลง
ตัวนี้จะเป็น
đa nó
ที่ว่าอันเก่าแก่ที่สุดวัดเก่าแก่ที่สุดก็ว่าแม่นเนาะ
โอ้đất đa nó
ยังบ่หมดแต่ซ้ำนี่เนาะสิ พาย่างเลาะเบิ่งเด้อ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น บริเวณวัดอีหยังเพิ่นหั่นน่ะ ได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง หั้นเด้อันนี้ จะได้เบิ่งพระใหญ่เนาะ นี่ พระจะมีหลายองค์เด้บ่ว่าจะนั่งหรือนอนก็มีนี่ พระใหญ่ที่องค์เพิ่นนอนอยู่ก็มี เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อ <laughs>
อาจี ก็เหมือนจะเบ้าหน้า
พอได้เห็นแล้วก็ได้เห็นแล้วก็อยากมาเห็นอีกหั้นแหละเนาะเบิ่งแล้วบ่เบื่อหั้นนะพี่น้อง
ยำเบ้าอีปากเหรอ
เพราะว่าได้มาเห็น นี่โอ้ยภูมิใจที่สุด
ไอ้กินไร
คือ bouasone นี่ขึ้นมาวันนี้มื้อนี้ก็ยังแบบอยากมาขึ้นอีกละ
ยำหมอ
เพราะว่าได้ขึ้นมานี้แล้วมันรู้สึกว่ามีความสุขพี่น้อง
น้ำอ่ะ
นี่เขาจะเขียนคำขวัญติดแต่ละว่าต้นไม้เป็นจุดเป็นจุดหั้นนะ เขียนคำขวัญใส่หมดเลย หั้นเลยค่ะจะบ่ว่าจะเป็นองค์น้อยองค์ใหญ่เนาะ นี่แหละ ให้พี่น้องได้เบิ่ง
แต่ไม่อยู่นะ อยู่ตลอด ทำไปรักมือจนนี้แล้วมาห้า มาห้ากันนั้นบ่
สบายดี
สบายดี
ใจเด้อที่มา
โดย ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ถ้าว่าขึ้นทางนั้นเราจะลงทางนี้เนาะ นี่จะมีบ่อนเหินขายเครื่องนี่ขายดอกไม้บูชาขายเครื่อง หลายอย่าง พอดีเฮาย่างมาพอดีคันห่มมันลม
เอ้ยตาย
โอ้บ่ได้มาทางนี้เด้เนาะวัน ลงทางนี้ก็ได้มันบ่กิน เขาว่าจะได้มากราบเพิ่นก่อน กราบขอพรเพิ่นก่อนก็ได้
ผู้ใดได้มาเที่ยวนี้มาทางนี้ก็มานบมากราบมาไหว้เพิ่นเนาะ
ถ้าได้มาก็ ต้องได้มากราบมาไหว้เพิ่นเนาะ กราบไหว้ขอพรเพิ่น